สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 นะคะ ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ 2 หรือเศรษฐศาสตร์เพื่อการจัดการ วันนี้นะคะในกิจกรรม Home Based Learning เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของปัจจัยการผลิตนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของทุน แหล่งเงินทุนนะคะ เมื่อผ่านกระบวนการทางความคิดในการมองหาธุรกิจที่น่าสนใจแล้ว เราก็ควรรวบรวมหุ้นส่วนวางแผนในการประกอบธุรกิจในด้านกลยุทธ์ การดำเนินงาน งบประมาณที่ต้องใช้นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มีการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ในการจัดหาแหล่งเงินทุน ซึ่งประเภทการจัดหาแหล่งเงินทุนเนี่ยก็แบ่งตามเป็นระยะทุนระยะสั้น และแหล่งเงินทุนระยะยาวนะคะ แหล่งเงินทุนภายนอก และแหล่งเงินทุนภายใน แหล่งเงินทุนคืออะไร แหล่งเงินทุนคือแหล่งที่มาของเงินลงทุนเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆ มีตั้งแต่แหล่งเงินทุนที่จัดหามาได้เอง เช่น เงินเดือน รายได้จากการจ้างงาน ในกรณีของบุคคลทั่วไปนะคะ หรือกำไรสะสมจากการประกอบกิจการสำหรับธุรกิจ รวมถึงการกู้ยืมเงิน การรับเงินบริจาค เงินลงทุนจากการขายหุ้น เงินสนับสนุนต่างๆนะคะ ในนี้ก็หมายถึงแหล่งเงินทุน โดยประเภทของแหล่งเงินทุนนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือแบ่งตามระยะเวลาและแบ่งตามวิธีการจัดหาแหล่งเงินทุน แบ่งตามระยะเวลานะคะ ก็มีแหล่งเงินทุนระยะสั้น แหล่งเงินทุนระยะยาว และการแบ่งตามวิธีการจัดหาแหล่งเงินทุนนะคะ ก็แบ่งได้โดยนี้ค่ะ แหล่งเงินทุนภายใน และแหล่งเงินทุนภายนอก แหล่งเงินทุนแบ่งตามระยะเวลานะคะ แหล่งเงินทุนระยะสั้นเป็นแหล่งเงินทุนที่กิจการนะคะ มักจะหามาเพื่อใช้ในกิจกรรมระยะสั้นๆนะคะของบริษัท เช่น ใช้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะคะ มีลักษณะเป็นหนี้สิน มีภาระผูกพัน เป็นระยะเวลาไม่เกิน 1 ปี แหล่งเงินทุนระยะยาว เป็นแหล่งเงินทุนที่กิจการจัดหามาใช้เพื่อการลงทุนระยะยาวนะคะ เพื่อใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ระยะยาวหรือสินทรัพย์ถาวร เช่น อาคาร สำนักงาน โรงงาน เครื่องจักรนะคะ ดังนั้นนะคะ แหล่งเงินทุนระยะยาวเนี่ยจึงมีระยะเวลามากกว่า 1 ปี สามารถจัดหาได้จากผลกำไรสะสมของกิจการนะคะ การกู้ยืมเงิน การออกหุ้นเพื่อระดมทุนสาธารณะ แหล่งเงินทุนนะคะ แบ่งตามวิธีการจัดหาแหล่งเงินทุน แหล่งเงินทุนภายใน หมายถึงแหล่งเงินทุนที่กิจการสามารถสร้างขึ้นมาได้เอง โดยไม่พึ่งพาแหล่งเงินทุนจากภายนอกนะคะ อันได้แก่ เงินทุนส่วนตัวของเจ้าของกิจการ กำไรสะสมของกิจการ การจำหน่ายทรัพย์สินของกิจการ แหล่งเงินทุนภายนอกนะคะ คือแหล่งเงินทุนที่กิจการจัดหามาจากบุคคล สถาบันทางการเงิน หรือกิจการอื่นๆจากกิจการภายนอก เป็นเงินทุนที่กิจการไม่สามารถสร้างได้เอง โดยสามารถจัดหาแหล่งเงินทุนภายนอก ได้โดยจัดหาเงินทุนจากหนี้สิน เช่น การกู้ยืมเงินจากบุคคลอื่นนะคะ การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน หรือการกู้ยืมเงินจากตลาดสินเชื่อออนไลน์นะคะ การจัดหาแหล่งเงินทุนนะคะสำคัญตอนไหน การจัดหาแหล่งเงินทุนถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ในการดำเนินธุรกิจจะขาดกระบวนการนี้ไปไม่ได้เลย เพราะว่าเงินทุนเนี่ยก็เปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ การไม่มีเงินทุนหรือไม่มีเงินมากเพียงพอเนี่ยก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำหล่อเลี้ยงทำให้ผลผลิตไม่งอกงาม หรือตายไปในที่สุดนะคะ แหล่งเงินทุนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต้องการในการลงทุนขนาดใหญ่ของกิจการอื่นๆ ที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน ก็ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะคะ อย่างเงินสำหรับจ่ายเงินเดือนพนักงาน เงินสำหรับซื้อวัตถุดิบนะคะ วันนี้นะคะก็จบในเรื่องของเงินทุนไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ